สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Rak พาเที่ยวจะพามาเช็คราคาบอนสีเดือนกุมภาพันธ์นะครับหกห้านะครับ แล้วก็จะพาไปนะครับ วัวแดงคาเฟ่นะครับ นะครับ ไปชมกันเลยครับ นะครับพระนารายณ์นะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะครับสุรเสนนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ครับร้านก็อยู่ที่อำเภอกระสังนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่ครับเจ้ากรุงเดนมาร์กนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะครับทับทิมแดงนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็กวนอิมนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ ผีเสื้อชมพูนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็กวนอูนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะครับไก่ตัวงามนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะครับดาวเพียงดินนะครับสามร้อยยี่สิบบาทครับ โอ้สวยงามมากครับ นี่ครับมงกุฎชมพูนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับ กระถางใหญ่นะครับ ครับกระถางเล็กก็มีนะครับนี่ครับแบบเบบี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ มงกุฎชมพูนะครับ ครับก็มาถึงแล้วนะครับวัวแดงคาเฟ่นะครับอยู่อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่ครับบรรยากาศด้านหน้านะครับ นี่ครับ ที่พักก็มีนะครับ นี่ครับวัวแดงวิลล่านะครับเนี่ยครับห้องพักนะครับ แบบแคมปิ้งก็มีนะครับแบบเต็นท์นะครับ นะครับมีเบอร์โทรด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินเข้าไปนะครับ นี่ครับโอ้โห มีแบล็คเมจิกลายด้วยนะครับ โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยครับโอ้โห แสดงว่าปลูกไว้นานแล้วนะครับโอ้โหไหลเยอะเลยครับ ครับที่วัวแดงคาเฟ่ก็มีนะครับแบล็คเมจิกลายนะครับ โอ้สวยงามมากครับ ปลูกไว้ในกระถางใหญ่เลยนะครับ ปลูกแบบน้ำนะครับ โอ้เยอะมากครับ นะครับบรรยากาศนะครับ วัวแดงคาเฟ่นะครับ นี่ครับรถนะครับ จอดไว้เท่ๆนะครับ ครับ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับสู้ๆกันต่อไปครับ นี่ครับบัวแดงนะครับบัวตัวใหญ่นะครับ นี่ครับบรรยากาศในร้านนะครับ มาซื้อกาแฟนะครับ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มีมาเรื่อยๆนะครับ ประปรายนะครับ เพื่อนๆที่ทำงานเหนื่อยนะครับ มาพักผ่อนที่วัวแดงคาเฟ่ได้นะครับ นี่ครับนมเค้กก็มีนะครับ เนี่ยโอ้ เหมาะเลยครับกินกับกาแฟนะครับ นี่ครับออกมาด้านนอกเลยนะครับ ครับบรรยากาศที่วัวแดงคาเฟ่นะครับ หลังจาก ที่ไปเช็คราคาบอนสีที่อำเภอกระสังมานะครับ แล้วก็มาที่ กลับมาที่วัวแดงคาเฟ่นะครับอำเภอเมืองครับ มาตอนนี้ก็ประมาณ สี่โมงเย็นนะครับ บรรยากาศชิลๆนะครับ ยามเย็นนะครับ นี่ครับเรือนะครับ ครับจะ สามร้อยหกสิบองศานะครับ บรรยากาศที่วัวแดงคาเฟ่นะครับ นะครับมาถึงเรือแล้วนะครับจะขึ้นไปบนเรือนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับ อยู่ต่างประเทศก็หนาวนะครับ อยู่เมืองไทยครับเริ่มร้อนแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับนุ่มๆครับ โอ้โหน่านอนเล่นจังเลยนะครับ นะครับมีชิงช้าให้โยกด้วยนะครับ นี่ครับโยกเลยครับ โยกไปโยกมานะครับ ชีวิตไม่มีอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวกินเดี๋ยวนอนนะครับแล้วก็เที่ยวกันไปครับ แต่ก็ต้องทำงานนะครับ สู้ๆนะครับ นะครับครัววัวแดงนะครับ มีหลายเมนูนะครับ ครับได้มาแล้วครับก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับ ลูกชิ้นนะครับแซ่บๆนะครับ มากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันครับ หลังจากนี้ก็นี่ครับมาทาง วัวแดงวิลล่านะครับ ห้องพักนะครับ เพื่อนๆที่มาก็ถ้าอยากพัก ผ่อนนะครับนี่ครับมีห้องพักให้พักด้วยนะครับ นะครับแบบเต็นท์ก็มีนะครับ โอ้บรรยากาศดีมากครับ นะครับฝั่งโน้นก็มีนะครับโอ้บรรยากาศ เหมาะมากเลยครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Rak พาเที่ยวด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ